สวัสดีค่ะแล้วก็มาเจอกันนะคะ กับช่องลักษมีปรวตีทาลอดก่อนอื่นแม่หมอต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังกับช่องของแม่หมอ ตอนนี้ที่หายไป1วันเนี่ยเป็นเพราะเนี่ย มีปัญหากลับมาเมืองไทยร่างกายมันยังปรับตัวไม่ทัน ก็เลยมีปัญหาเรื่องเจ็บคอเจ็บอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะทำให้เต็มให้พยายามจะทำให้เต็มที่ค่ะ ถึงจะป่วยเราก็สู้ ขอแสดงความยินดีวันนี้มีเป็นไพ่พลังงานที่แบบโคตระดี แต่ว่ามันจะเป็นแบบต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่หมอขอพูดเลยดีกว่า ตอนต้นมันเหมือนกับว่าในสิ่งที่คุณเจอเนี่ยมันเป็นอดีตในเป็นภาคอดีตภาคปัจจุบันและภาคอนาคตแม่หมอจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง มันมี2ใบจุกๆเลย คนที่เข้ามาวันนี้ไม่รู้คุณผ่านมาได้อย่างไร โคตระโคตรเก่ง โคตรได้อะไรรู้ไหมหนักๆทุกหนักๆใบแต่ละใบนะ โอ้โหหนักทุกใบใบแรกเจอ The Death เลยเต็มที่เลย The Death มาไม่พอนะคะแล้วจะมีอีกใบหนึ่งที่ทำไมคุณเป็น The Death เนี่ยอันนี้มันหมายถึงการจบจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งคือการเดินทางใหม่อีกครั้งหนึ่งคือการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งมันจบไปแล้วคือจบไปเลยเหมือนไพ่พระแม่กาลีที่แม่หมอเคยพูดใช่ไหมมีอยู่ไพ่ใบแรกมันเป็น เหมือนเครื่องหมายเหมือนตัวเลขเดียวกันเลยคือความหมายเดียวกันจบไปแล้วมันจะไม่ย้อนกลับไปอีกมันจะมีการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง The Death นี่ไม่ได้หมายถึงความตายนะแต่มันเป็นชื่อของมันแต่ความหมายของมันก็คือการเริ่มต้นใหม่เหมือนเราเหมือนคนเนี่ยมาการตุยแล้วเกิดใหม่ใช่ไหมมีเนี่ยเหมือนกันเหมือนคุณสิ่งที่คุณเจอไปเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นการพบเจอแล้วคุณก็ต้องจบไปพอจบไปแล้วมันมีการเริ่มต้นใหม่แต่มันเป็นทุกหลายหลายหลายเรื่องที่คุณได้เจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักแต่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์มากกว่าเดี๋ยวแม่หมอจะเล่าให้ฟังอีกใบหนึ่งเหมือนเรื่องสถานภาพทางครอบครัวบางคนชีวิตพังทลายเฉยเลยหมายถึงว่าชีวิตครอบครัวแต่สิ่งที่คุณคิดว่ามันทำใจได้บางคนอาจจะมีการเลิกลาหย่าร้างแบบกระทันหันเหมือนฟ้าผ่าไพ่ใบนี้คือไพ่แฮงแมนคือการอยู่กันไม่ได้แล้วสุดท้ายก็ต้องแยกทางกันหรือการอยู่แบบอดทนอยู่ทั้งคู่มีเหตุผลที่จะทนอยู่ต่อกันแต่จริงๆแล้วแม่งโคตรละเกลียดขี้หน้ากัน <laughs> นี่เป็นเรื่องของโลกความเป็นจริงนะที่แม่หมอพูดแบบนี้มันมีจริงๆเพราะลูกดวงที่มาดูไพ่กับแม่หมอเขาก็บอกเนี่ยโคตรเกลียดมาเลยทั้งขยะแขยงทั้งอะไรแต่จำเป็นต้องอยู่มันมีเหตุผลเพราะเขามีลูกเขามีเหตุผลแม่หมอก็บอกว่าถ้าเป็นแม่หมอเองไม่ทนอยู่หรอก <laughs> ถ้าเกลียดใครแล้วจะอยู่ไปเพื่อในเมื่อเราเกลียดแม่หมอเขาไม่อยู่มันไปไงแต่ไพ่วันนี้ขอแสดงความยินดีว่า สิ่งที่บางคนทนอยู่ไม่เป็นไรเกลียดก็จริงแม่หมอแต่มันมีเหตุผลจำเป็นของฉันมันเป็นเหตุผลของคุณทุกๆคนมีเหตุผลในการที่จะอยู่หรือจะไปแต่บางคนมีเหตุผล bye bye กูไปแล้วเว้ยไม่แล้วจ้ะไปแล้วไปได้ดีต่างหากไม่ได้ไปแล้วไปแย่เอาแต่ขอบอกไพ่ใบนี้ก่อนว่า เนี่ยไพ่ The Hangman ตัวคุณมีการมองโลกอีกมุมหนึ่งมองอีกมุมหนึ่งและเข้าใจในชีวิตมากเลยเหมือนเป็นคนที่หลายหลายอย่างชีวิตมันโดนประสบการณ์มาหลายหลายอย่างมันพังอะไรก็พังเดี๋ยวเสียเดี๋ยวพังเหมือนกับว่า จะพูดเป็นวัตถุก็เหมือนกับ ทีวีเสียอีกแล้วพอสุดท้ายมันก็ต้องซื้อใหม่ใช่ไหมแต่อันนี้มันชีวิตคนเนี่ยมันไม่มีการซื้อใหม่ได้แต่ความสัมพันธ์มันมีการเริ่มต้นใหม่ได้ถ้าเราจบกับอีกคนหนึ่งเราก็สามารถที่จะเปิดโอกาสเปิดหัวใจอีกครั้งที่จะไปเจอรักใหม่แต่เนี่ย The Hangman เนี่ยบางคนแม่หมอฉันอยากจะอยู่แบบนี้แหละถึงจะห้อยหัวมันยังไม่ตีกลับขึ้นมาเหมือนเดิมฉันก็อยู่ได้ผมก็อยู่ได้ครับแต่ผมจำเป็นต้องอยู่เพราะมันต้องอยู่ด้วยไพ่ใบนี้เลยจ้ะแต่บางคนเนี่ยไพ่ใบนี้แม่หมอขอมันมีสองทางนะมันมีสองทิศสองทางใบแรกก็คือการจบสิ้นจากการมีชีวิตที่เป็นครอบครัวอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาแต่สุดท้ายต้องลาจากกันแบบนี้แต่บางคนมีการเริ่มต้นใหม่ได้ไปเจอรักใหม่ได้ไปเจออะไรที่ เป็นรักที่ปุ๊บปั๊บฉับพลันเพราะมันมาต่อจากไพ่ Hangman Hangman เนี่ยคือการถูกเอาเปรียบถูกเปการเสียสละแต่คุณโชคดีที่ว่าพอคุณหยุดจากรักเดิมหรือจบจากรักเดิมคือไพ่ใบนี้ใบแรกคือการจบปั๊บ The Devil The Death เนี่ยพอการจบปั๊บมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ทันทีในบางดวงในบางโชคชะตา แล้วก็พอคุณเนี่ย พอคุณเจอ Hangman พอคุณอยู่กับมันแต่บางคนอยู่กับมันได้แล้วมีความรู้สึกก็ยอมรับในสิ่งที่จุดที่ตัวเองไปที่ตัวเองเป็นเพราะมันออกไม่ได้มันออกไม่ได้มันก็เลยทำยังไงล่ะแล้วคราวนี้พอออกไม่ได้ มันก็ พอออกไม่ได้มันก็แบบ ต้องอยู่ไงคุณมีการมีสติในการใช้สมาธิ มีการใช้สมาธิแล้วก็มีความรู้สึกว่า สิ่งที่คุณเจอเนี่ยคุณจะต้องได้เรียนรู้เพราะบางคนเรียนรู้มานานแล้วเรียนรู้มาหลายรอบเรียนรู้มาจนเป็นแบบนี้ค่ะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ฤาษีเป็นไงไม่ให้เรียนรู้ไม่เดี๋ยวมีอีกใบหนึ่งเรียนรู้แบบโอ้โหสุดๆไปเลยนี่การเริ่มต้นคุณแค่ตอนแรกคุณตีโจทย์ไม่ออกว่าชีวิตมันเจออะไรเฮียขนาดนี้ว่าเดี๋ยวคนนู้นมาเดี๋ยวคนนี้มามีกี่คนกี่คนก็ไม่จริงใจเรื่องความรักส่วนเรื่องการงานไปทำงานที่ไหนแม่งก็รู้สึกไม่มีความสุขกับตรงนั้นเลยสุดท้ายแม่งก็รู้สึกว่าแตกต่างกับคนอื่นคุณก็เลยแล้วทำงานดีด้วยนะเนี่ยต่อไปเนี่ยการงานของคุณแรกๆแม่ง ทำดีเป็นคนทำงานดีมากละเอียดรอบคอบแต่หัวหน้างานมักจะไม่เห็นหัวเฉยเลยบางคนเป็นพลังงานแบบนี้แต่บางคนเปลี่ยนไปคนที่แบบว่าหัวหน้าไม่เคยเห็นเลยตัวตอนเนี้ย การงานของคุณกำลังเฉิดฉายเป็นที่เด่นดังในที่ทำงานคุณก็โอ้ย สุดๆไปเลย แล้วคุณก็แบบ What <laughs> What ขอโทษค่ะ พูดวัดสิโอ้วัดเฮ้ยทำไมพูดภาษาแม่งอยู่พออยู่เมืองไทยเสร็จพูดภาษา โอ้ขออภัยอย่างแรงโอเคนะคะเนี่ย ตัวคุณก็อย่างเงี้ยเนี่ยตัวคุณก็เป็นเนี่ยตอนเนี้ยเป็นคนหกไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่ละเอียดละออเรื่องการทำงานเป็นคนทำงานละเอียดยิบเลยแล้วถ้าใครที่ไปทำงานที่เกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับงานที่ต้องมีความรอบคอบตัวคุณเลยสุดๆไปเลยทำงานเก่งฉลาดหลักแหลมใครที่จะมาหลอกคุณได้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะตัวคุณมีแบบนี้ มีไพ่ ลืมไปเลยปีไพ่ฤาษีเป็นคนที่มีเป็นธรรมะธรรมโมชอบทำบุญสุนทานหรือบุญที่คุณสะสมมาเนี่ยเป็นบุญที่คุณใครจะทำอะไรคุณมันยากมากเลยไม่มีใครทำอะไรได้เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองโดยเฉพาะสายหลวงปู่ต่างๆเลยหลวงปู่ชีวกหลวงปู่อะไรพวกเนี้ยหลวงปู่ตาไฟเนี่ยประมาณเนี้ยฤาษีไม่ใช่หลวงปู่แม่หมอพูดฤาษีตาไฟฤาษีตารอดฤาษีนารอดฤาษีอะไรพวกเนี้ยหรือหลวงปู่ชีวกเนี่ยประมาณเนี้ยฤาษีชีวะเนี่ยแม่หมออาจจะพูดใช้ชื่อผิดนะแต่ชื่อผิดถูกก็ว่ากันอีกทีหนึ่งคุณสิ่งที่คุณเจอแม่หมอขอยืด <laughs> อีกใบหนึ่งคนที่ได้10เหรียญขึ้นมาใกล้ๆกับ The Hangman เนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันเป็นแย่นะแต่มันจะเป็นการที่คุณยอมรับและอยู่กับมันได้มีความสุขได้ คือคุณสุดยอดไปเลยไม่มีใครแบบเป็น สุดๆจริงๆแต่หมอเคยเจอนะเป็นเพื่อนกันนี่แหละอยู่ที่เยอรมนีเขาเป็นคนไทยแต่เขาสามารถที่จะอยู่กับจุดที่มันทรมานถ้าเป็นแม่หมอยังไงก็ไม่กี่วันก็ไปแน่นอนไม่ทนกับเรื่องแบบนี้เป็นคนไม่ทนกับอะไรที่มาทำให้หัวใจแบบเจ็บปวดขนาดนี้แต่เขาทนได้เป็น10ปีตั้งแต่โควิดมาจนถึงปัจจุบันเขาก็อยู่ของเขาได้เขาบอกไม่เป็นไรทั้งที่เกลียดหน้ากันทั้งที่อะไรแบบนี้กันนี่หมอพูดให้เป็นเคสตัวอย่างซึ่งเขาแม่หมอยังชื่นชมเขาเลยนะเธอเก่งมากเลยนะทำไมเธออยู่ได้ซึ่งไพ่วันนี้เนี่ยเป็นตัวตนของคนคนนี้เลยนะแม่หมอเชื่อว่าคนแบบเนี้ยมีบนโลกนี้หลายคนที่เขาอยู่กับตรงนี้ได้แต่คนคนนี้เขามีเหตุผลที่จะอยู่เพราะลูกไงมีเหตุผลเพราะลูกแม่หมอก็เชื่อนะบางคนที่มีเหตุผลที่ทนอยู่กับคนที่เราเกลียดแต่ก่อนรักกันสุดๆแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่มันมีเหตุผลที่แสดงตัวตนอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายตรงข้ามแสดงตัวตนออกมาที่แบบสุดติ่งไปเลยรับกันไม่ได้ขนาดลูกเขาเองก็รับไม่ได้แต่มันต้องอยู่ด้วยเหตุผลของตัวคุณเองด้วยเหตุผลบางอย่างเนี่ยแหละมันเป็นเหตุเกิดเหตุขึ้นมาแบบนี้ตัวคุณเป็นแบบนี้แต่บางคนบอกว่าไม่แล้วแม่หมอฉันจะไปแล้วพอคุณออกมาเอาไพ่ใบนี้บอกเลยดีกว่าว่าคุณ อ่ะเดี๋ยวขอเล่าอีกใบหนึ่งอ่ะเอาบอกเอาเล่าใบนี้เลยดีกว่า คือ6ดาบคุณออกมาแล้วเห็นไหมพายเรือออกมาแล้ว ถึงจะแย่ถึงจะไม่มีอะไรเลยนะ ถามหน่อยว่ามันจะดีไหมมันจะดีเพราะสิ่งที่คุณจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคือไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่พระแม่ธรณี คือตำแหน่งที่คุณเจอเลยนะ เป็นตำแหน่งแรกของแถวที่สองคือ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆหรือกำลังเกิดขึ้นกับคุณณเวลานี้ไพ่พระแม่ธรณีก็หมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือจะเมตตาคุณจะให้สิ่งที่คุณขาดแคลนอยู่สมมุติคุณมีปัญหาเรื่องการเงิน ท่านก็จะมอบการเงินให้ มีปัญหาเรื่องการงาน ท่านก็จะมอบเรื่องการงานให้กับคุณ วันนี้หมอดูได้ไม่เยอะหรอกนะ มีพลัง ไม่ใช่มีพลังงาน หมอเจ็บคอจริงๆ เดี๋ยวพูดไปพูดมาตอนนี้อาการอักเสบมากแล้ว เดี๋ยว <laughs> แล้วไพ่ใบนี้ต่อจากต้องขออภัยจริงๆนะ มันพยายามจะพูดให้สรุปให้ทุกคนดูเอาไพ่ใบนี้สิ่งที่คุณเจอ คือบางคนอยู่ในสภาวะความเครียด จนเกิดความเครียดสะสม และเป็นถึงขนาดว่าเป็นซึมเศร้า เป็นโรคเนี่ยทางด้านความเครียดมากๆเลย ต้องกินยาบางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ถ้าใครมีอาการป่วยแบบนี้อยู่นะคะ ก็ขอบอกเลยไปหาหมอเลย แม่หมอกำลังจะไปหาหมอเหมือนกัน หลังจากดูคลิปนี้ก็จะไปหาหมอไปเช็คตรงเนี้ย ไม่ไหวมันอาจจะเป็น ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันต้องมีเหตุผลนี่แหละเหมือนคุณนี่แหละคุณมีเหตุผล คุณเครียดมากคุณถึงป่วยนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ต่อไปเลยจ้ะสิ่งที่คุณมองหรือคุณคาดหวังเอาไว้คือไพ่สองไม้เขาเรียกว่าอะไรนะสามไม้เท้าสามไม้เท้านี่การแน่วแน่ มีทางเลือกของชีวิตคุณเข้ามาแต่เป็นทางเลือกที่คุณหวังเอาไว้และคาดหวังเอาไว้ มันจะมีโอกาสเข้ามาทางด้านการงาน มีคนเสนอการเข้ามาหามาให้คุณ ขอให้คุณยอมรับดู ลองพิจารณาอยู่แล้วมีการเริ่มต้นใหม่ของงานตรงนั้น มันอาจจะไม่ตรงสายงานแต่คุณได้ทำงานตรงนั้นได้ เพราะคุณเป็นคนที่มีพลังงานไพ่ใบนี้เลยจ้ะ คิงถือเหรียญคิงถือไม้เท้า เป็นคนที่ทำงานเก่ง พอทำงานไม่พอทำงานขยันสุดๆเลย ถึงจะเป็นตำแหน่งลูกน้องใครที่เป็นตำแหน่งลูกน้องคุณก็ทำได้ มันก็เจ๋งถึงจะยิ่งถ้าใครเป็นตำแหน่งหัวหน้า ก็มีลูกน้อง ลูกน้องจะเกรงใจคุณแบบสุดๆ แบบสุดๆไปเลย แล้วไพ่ใบนี้เมื่อสักครู่นี้ที่บอกแล้วไง เป็นคนละเอียดทำงานรอบคอบ แล้วเป็นคนที่ทำงานขยัน แล้วเป็นหัวหน้าที่ดี มีความคิดที่ดี มีเขาเรียกมองการไกล เป็นคนที่มองมีsixth sense มองการไกลแล้วเป๊ะเป๊ะเป๊ะจริงๆ สุดๆ ไปเลยเรื่องการงานวันนี้เด่นมาก แล้วไพ่ใบนี้ต่อจ้ะสิ่งที่คุณเจอไพ่ใบแรกเนี่ยไพ่ใบแรกที่คุณเจอ The Death กับ The Hangman ที่ขึ้นมาหาคุณ แต่ไพ่ใบนี้ปราบเรียบเลยค่ะ ไพ่พระสังฆราช ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ สิ่งที่คุณเจอเขาเข้ามาสอนคุณเท่านั้นในช่วงชีวิตหนึ่ง แล้วมันก็จะจบไป ขอตบมือให้กับตัวคุณด้วย ไพ่ใบนี้มันต้องตบแรงเท่าไหร่ก็ต้องตบ แล้วไพ่ทีนี้หนึ่งหนึ่งถ้วยอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งถ้วยอ่ะหนึ่งถ้วยนะแหมหนึ่งหนึ่งหนึ่งถ้วยไพ่ใบนี้หนึ่งถ้วยเนี่ยจะมีคนเข้ามาให้ แค่เนี่ยแต่หมอมองไม่เห็นเป็นคนนะเพราะมาคู่กับไพ่พระสังฆราชแม่หมอเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะมอบบางอย่างให้กับคุณ เป็นบางอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้มานานหรือรอมานานแล้ว มันอาจจะเป็นเรื่องลอตเตอรี่ คุณอาจจะมีโชคลาภบางคนที่มีดวงโชคลาภคุณจะได้ลอตเตอรี่ หมอเคยดูให้กับหลายคนแล้วเขาจะได้หลักแสนเลยนะไพ่ใบนี้หนึ่งถ้วยเนี่ยจะเป็นลอตเตอรี่ทางด้านความฝันทางด้าน sixth sense ของตัวคุณเองไปลองดู โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ ไพ่ใบนี้เนี่ยแม่หมอสับมา เมื่อกี้เนี่ยมันลงไหมกระจ่าง คุณจะเป็นภาวะแบบนี้ การเงินของคุณจะ flow คุณจะมีเงินเข้ามาใช้แบบ ปังๆเลยไพ่ใบนี้9เหรียญเนี่ยจะเต็มอยู่แล้ว แต่เรื่องความรักมันไม่แจ่มคุณจะโชคดีด้านการเงิน คุณจะมีโชคลาภเพราะมันขึ้นกับไพ่ใบนี้ แต่โชคลาภมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะให้คุณ หรือคุณไปขอพรและท่านจะให้คุณ วันนี้แม่หมอขอพอเท่านี้นะพยายามพูดแล้วแต่มันได้แค่นี้จริง ๆ เสียงมันเริ่มแหบแล้วพอแหบไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะยิ่งแย่ เดี๋ยวส่องเสียงแม่หมอจะแบบแย่นะคะ วันนี้ขอพอเท่านี้แล้วกันเนาะเราอยู่เมืองไทยด้วยกันก็ขอให้ทุกๆคนพบเจอสิ่งที่ดี อะไรที่ไม่ดีขอให้จงคิดว่ามันเป็นครูของเรา เรากำลังเรียนวิชาหนึ่งในชีวิต สักวันเราจะต้องผ่าน ไม่ผ่านวันนี้พรุ่งนี้ก็ต้องผ่านขอให้ทุกๆ คนมีความหวังนะคะ ใครที่มีความเศร้าอยู่ ลองหยุดร้องสักพักหนึ่งหยุดร้องไห้ แล้วก็เดินไปหาใครก็ได้ไปหาพ่อหาแม่ไปชาร์จแบตเตอรี่ให้กับชีวิต แล้วคุณจะกลับมาเดินได้แข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง วันนี้แม่หมอขอพอเท่านี้นะคะ <laughs> เริ่มแล้วเริ่มแห้งแล้วพอเนี่ยเสียงแห้งแล้ว วันนี้ขอพอเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ